พี่ตื่นได้แล้ว
นี่ซุยนะมันเสียงดังนะไม่ต้องปลุกอย่างนี้แล้วก็ได้นะ
ไปทำกับข้าวให้หนูได้แล้วนะ
เออพี่ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้ว ครับครับพี่ทราบแล้วครับเจ้าน้องสาวตัวแสบของพี่เดี๋ยวพี่จะไปทำอาหารให้เรากินเดี๋ยวนี้แหละนะ นี่ครับคุณหนูซุยนะอาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ
วันนี้อาหารของพี่อร่อยเหมือนเดิมเลย หนูจะกินอาหารฝีมือพี่ไปนานๆเลยค่ะ
<laughs> เราชอบก็ดีใจแล้วนะ พี่ก็จะทำอาหารให้เรากินอย่างนี้ตลอดไปเลยนะ ซุยนะ
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะพี่
เออ ไหนๆน้องก็ไปโรงเรียนแล้วไปซื้อของหน่อยดีกว่านะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม วันนี้มาซื้ออะไรเหรอวะฮะ
แล้วมึงมายุ่งอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของพวกมึงเลยด้วยซ้ำที่จะมารู้ว่ากูไปไหนมาไหน ที่หลังก็ไม่ต้องเสือกล่ะ
อ้าวไอ้นี่ระวังน้องสาวมึงไว้แล้วกันนะระวังน้องมึงจะมีผัวก่อนเรียนจบนะเว้ย
เมื่อกี้มึงว่าไงนะไอ้เวร เออ ซุยนะจะบ่นไหมนะแผลเต็มหน้าขนาดนี้เนี่ย
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
พี่ไปโดนอะไรมา
เอ๊ะพี่แค่อืม
พี่นี่นะ ไปชกต่อยกับคนอื่นอีกแล้วสินะคะ บอกแล้วไงว่าถ้าจะต่อยอ่ะก็อย่าเจ็บตัวให้มากสิคะ
พี่ขอโทษนะที่พี่เจ็บตัวอีกแล้วนะ ทำให้เราต้องลำบากอีกแล้วสินะ
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะพี่ซุยะ
โอเคครับน้องสาวของพี่ เดินทางดีๆนะ ออกไปซื้อตุ๊กตาให้น้องดีกว่า
เวลากลับบ้านแล้ว
เฮ้ย น้องสาว ไปไหนเหรอจ๊ะ
เอ๊ะ
สนใจไปกับพวกพี่ไหม
เดี๋ยวสิ ไม่
พี่มึงทำอะไรพวกกูไว้ มึงต้องได้รับมันแทน เพราะมึงรู้ไหม เพราะมึงนั่นแหละ ทำให้พี่มึงต้องเจ็บตัว
ไม่เอาค่ะ
มึงมาดิ
อย่าเข้ามานะ อย่านะคะ ไม่ หนูขอโทษ หนูขอโทษนะคะพี่ จากนี้ พี่อยู่ให้ได้นะคะ พี่ซุยะ
สวยนะ พี่กลับมาแล้วนะ สวยนะ สวยนะ พี่ขอโทษ ถ้าพี่มาเร็วกว่านี้ เราก็คง นั่นมันจดหมายนี่ งั้นสินะ เป็นเพราะไอ้พวกเวรนั่น ไอ้พวกเวรนั่น มันทำอะไรกับน้องสาวฉันไว้ มันต้องได้รับคืน นี่ พวกคุณน่ะไว้ใจเพื่อนของคุณมากแค่ไหน งั้นเหรอครับ